สมศรีซื้อผักกาดมาได้เป๋นอาทิตย์แล้วเนาะ มันเหลือวันนั้นน่ะ ตั้งแต่วันแก๋งผักกาดละเจ้า วันนี้เราจะมาจอผักกาดกับน้ำพริกมะกอก มะกอกเอามาจากบ้านนะจ๊ะ ก่อนอื่นจะเด็ดผักมันเจ้า สมศรีบ่ชอบกิ๋นใบมันเต้าใดเนาะ ก็เลยเอาแต่ก้านมัน เอาใบมันออกไปนิดนึง เพราะว่ามันเยอะเกิน เสร็จเรียบร้อย อันนี้มะกอกนะคะ เอาแช่แข็งไว้ เอามาจากบ้านเจ้า น้ำพริกก็เป๋นน้ำพริกข่านี่แหละ สมศรีเอาไปผัด แล้วก็ใส่ปลาร้าลงไป ก็เป๋นน้ำพริกปลาร้า บ้านสมศรีจะใส่ข่านะเจ้า อันนี้หม้อต้มจอผักกาด วันนี้เราไม่ใส่กระดูกหมูนะคะ เราจะใส่แต่มะขามกับข่าลงไป บ้านสมศรีเปิ้นใส่ข่า ตี้ไหนใส่พ่อง ใส่ชูรส ใส่รสดี ใส่น้ำปลาร้า แค่นี้ละเจ้า เอาแบบเมียงๆ สมัยโบราณ เอาแบบคนโบราณ เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆ สไตล์สมศรี น้ำพริกผักนึ่ง น้ำพริกผักยอ <laughs> น้ำพริกผักจอ สมศรีใส่หอมป้อมลงไป มันจะได้หอมๆ สมัยแต่ก่อนสมศรีไปละอ่อนน่ะ เอาไข่ใส่ลงไปในนี้ ใส่ไปในน้ำพริก แล้วก็จ้ำ งดได้นะ ต้องจ้ำเอา เพราะหยัง เพราะว่าปี้น้องหลาย ไข่แก่นเดียว <laughs> ชีวิตเรามันจ๋นเนาะ นี่เจ้า งดกำได้ทำไมตะเวิน บ้านสมศรีจะเอาผักกาดใส่ข่าด้วยนะ มันจะได้หอมๆ แคบหมูก็มีนะ มาละ แขกบ่ได้รับเชิญ <laughs> หมู เหมาะ <laughs> ข้ามไว้ไหม มันเปิดประตู๋บ่ได้หมูอะ